ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่เพื่อนร่วมวิชาชีพทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสนี้ก็ผมอยากจะ ขอให้ทุกท่าน ได้ใช้วิชาการได้ใช้ความรู้ในการให้บริการคนไข้อย่างเต็มที่นะครับขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าทันตแพทยสภา ก็อาสานะครับเป็นที่พึ่งของท่านนะครับ ในเรื่องราวในกรณีที่เกิดเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ รวมทั้งประเด็นทางด้านกฎหมายอะไรต่างๆทันตแพทยสภาก็ยินดีสนับสนุนยินดีให้ความรู้นะครับเราเป็น องค์กรที่สนับสนุนและเกื้อกูล กันและกันนะครับในขณะเดียวกันเราก็จะมีหน้าที่ที่จะ คุ้มครองประชาชนจากการประกอบวิชาชีพด้วยดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านทำฟัน อย่างมีสตินะครับอย่างไม่ประมาทแล้วก็อย่างนึกถึงประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบคุณครับ